สามแม่ลูกมากินข้าว ฉันจะเอาข้าวมาให้เพิ่นกินซุมื้อซุมื้อพุ้น แม่ยืนหลบอยู่ทางนั่น แม่กินอิ่มแล้วให้ลูกกิน 사모님 나와 봐요. 빨리 와요. เอิ้นเฒ่าแก่มาเบิ่ง <laughs> สองตัวนี้กิน ฉันจะเอาอาหารที่ในร้านขายเหลือมาให้เพิ่นกิน สามแม่ลูกมากินข้าว ฉันจะเอาข้าวมาให้เพิ่นกินซุมื้อซุมื้อพุ้น แม่ยืนหลบอยู่ทางนั่น แม่กินอิ่มแล้วให้ลูกกิน 사모님 나와 봐요. 빨리 와요. เอิ้นเฒ่าแก่มาเบิ่ง